ครับนี่ก็จะใช้อาหารของน้าสาธิตนะครับ
ขนมปังหัวเชื้อทุเรียนกับไฮเกรดเทอร์โบปลายิ้มนะครับสองขอนะครับ
นะครับสวย ดูครับ ดูครับ
กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับ จะได้นำพี่ๆน้าๆไปตกปลาที่บ่อตกปลาวังพยศนะครับ บ่อตกปลาวังพยศอยู่ที่บ้านโป่งครับ ตำบลบวกค้างครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ ลองเปลี่ยนแนวนะครับไปตามล่าสวายดูนะครับ วันนี้จะตกสวายนะครับ เดี๋ยวก็ ติดตามรับชมกันที่บ่อเลยนะครับ
ครับนี่ก็จะใช้อาหารของน้าสาธิตนะครับจะเอาหัวเชื้อทุเรียนนะครับ หัวเชื้อทุเรียนของน้าสาธิตนะครับปลายิ้มนะครับ ไฮเกต เทอร์โบนะครับ ผสมขนมปังนะครับตกสวายครับ นี่เลย เชื้อกินทุเรียนครับใส่เข้าไป ดูครับ พอนะครับ โอเคเดี๋ยวไปปั้นเหยื่อตีกันเลยครับ ส่วนไฮเกรดนี่ผมจะเอา ผสม ใส่ ใบเล่นสองขอนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันมีปลานิลครับปลาสวายบางตัวบางบ่อมันก็มันก็กินไฮเกรดอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเรารอรับชมกันครับ
ครับชมบรรยากาศรอบๆบ่อกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ ตก แบบ สปิวนะครับการสปิวทุ่นท้องป่องนะครับ ท่อนเดียวนะครับเบ็ดท่อนเดียวเจ็ดฟุตท่อนเดียวนะครับ ในวันนี้ก็คนบอกเขาเยอะนะครับ
ไฮเกรดเทอร์โบ ปลายิ้มนะครับ เตะขนมปังไปเลยนะครับ ก็เป็นชิปมันนะครับ โยนลงไปครับ เพื่อคลุกกับ คลุกกับอาหารแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ เติมหัวเชื้อไป แตะๆไปครับ โอเค เทแล้วครับ โดนครับ โดนครับนะครับลงไปโดนครับ โดนครับ สวายครับ แรกครับ ครับ มาแล้วครับ สวายตัวแรกครับ อ่าหัวเชื้อนะสาธิต ลงไปปุ๊บเอาเลยครับ ทำงานเลยครับ ชิป เอาไอ้หัวเชื้อไฮเกรดโบของน้าสาธิตนะครับหัวเชื้อไฮเกรดปลายิ้มนะครับเป็นชิปทาขนมปังครับ ให้มันแทรกอยู่ในเนื้อขนมปังครับแล้วก็ตีไป อีกขอหนึ่งก็ใส่หัวเชื้อทุเรียนเหยาะๆไปครับสองขอ ตัวแรกมาแล้ว มันติดครับ นะครับโดนนะครับนะครับ ดกจ้าตอนนี้ ดกครับ โดนนะครับ นะครับสวาย มาแล้วครับ
Okay.
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ สวยครับสวย
สไตล์โมเดิร์นที่ลงตัวด้วยประโยชน์ใช้สอยบนถนนสันกำแพงสายใหม่ กลางเมืองเชียงใหม่
โดนครับโดน
ศูนย์ห้าสาม หนึ่งสอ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 ง
โดนอย่างหัวเนอะ
คุณภาวิว
มันต้องเหรอ
ความสุขของเมืองเชียงใหม่
มันต้องไหนเลย เสียงมาเลยอะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
เกี่ยวต้อง
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ปวดท้องท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
โอ้ โดดอยู่
ไทยนคร กลิ่นหอมรสเย็น ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร Panasonic วี ไอ พี Sale ขอเสนอสุดยอดนวัตกรรมที่พาคุณปลอดภัยห่างไกลโควิดกลับมาอีกครั้งพร้อมโปรสุดตาส
แอร์ระบบนาโน อี เอ็กซ์ ยับยั้งโควิดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมแอร์พร้อมฟรีติดตั้ง เครื่องซักอบฝาหน้า ซักน้ำร้อนได้ เก้าสิบ องศา มั่นใจห่างไกลโควิด เปลี่ยนตู้เย็นเป็นไซส์ใหญ่ เก็บอาหารเยอะ ไม่ต้องออกจากบ้านบ่อยๆ ปลอดภัยกว่า
เกี่ยวทั้งปากเกี่ยวทั้งท้องมาเลยครับ
ซื้อ Android ที วี แถม Android ที วี ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ
สวยแว่น
กันยายนนี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่นิยมพาณิชย์
ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่ เหยื่อกันครับ นี่ครับ ใส่ขนมปังเสร็จก็เอาหัวเชื้อกินทุเรียนนะครับ เหยาะลงไปที่ขนมปัง ใส่น้อยเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่นักนะครับ ครับผม แล้วก็ขอล่างสุดนะครับ ผมจะใส่เป็นอาหารนวดนิ่มนะครับ อาหารไฮเกียร์เทอร์โบของปลายิ้มนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขอล่างสุดนะครับ ขอบนจะเป็น ขนมปังกับหัวเชื้อทุเรียนนะครับ แล้วขอล่างจะเป็นไฮเกรดเทอร์โบนะครับ เป็นนวดนิ่มนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ลูกหมุนนะครับ ตรงลูกหมุน จะหุ้มขนมปังปั่นนะครับ ขนมปังปั่นนี่ก็ใส่หัวเชื้อทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับนะนะครับ ครับ แล้วก็ตีเบ็ดลงไปได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าจะต้องเก็บของออกจาก บ่อปลาที่นี่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าข้างหลังผมนี่เป็น เป็นโคลนนะครับ เป็นร่องเป็นหลุมนะครับ ถ้าเวลาฝนตกหนักมารถมันจะติดลมนะครับ เดี๋ยวรถจะออกมาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อาหารที่ใช้ก็เป็นหัวเชื้อกินทุเรียนนะครับ ปลายิ้มนะครับ แล้วก็ไฮเกียร์เทอร์โบปลายิ้มของน้าสาธิตนะครับ ขอขอขอบคุณน้าสาธิตที่ส่งอาหารมาให้ใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังมีผลงานนะครับ เดี๋ยวไปรับชม ผลงานที่ได้กันนะครับ วันนี้นะครับ ที่บ้านกันนะครับ ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ มาคนเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ขอตัวเก็บของก่อนนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ของยังไม่ได้เอาลงรถเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปรับชมป่ากันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมเอาป่าออกกระชังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมป่านะครับนะครับ ครับ มาดูป่ากันเลยครับผม นี่นะครับ เป็นผลงานวันนี้นะครับ เป็นสวาย รุ่นนะครับ สวายแว่นนะครับ ก็ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์โลก็มีนะครับ ไซส์เกิงโล ไซส์ห้าขีด สี่ขีดก็มีนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูนะครับนะว่าได้กี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว แปดตัวนะครับ มีทั้งหมดแปดตัวนะครับ นี่เป็น ปลาดุก ปลาดุกก็ได้นะครับ ปลาดุกกับปลานิล ปลาดุกกับปลานิลก็กินนะครับ นี่ครับ พระเอกของเราวันนี้ครับ หัวไฮเกรดโทโบของน้าสาธิตนะครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ เจ้าของเดียวกันครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ แล้วก็ นี่เลย ที่ขาดไปได้นะครับ หัวเชื้อกินทุเรียนปลายิ้มนะครับ เอาใส่ขนมปังนะครับ เอาผสมกับขนมปัง ผมเอาแตะขนมปังเป็นหัวเชื้อนะครับ เอาผสมไปในคลิปจะมีนะครับ ที่ผม อ่า เวลาเกี่ยวตาเบ็ด อ่า ด้วยขนมปังแล้วจะเอาหัวเชื้อเหยาะลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็เอาผสมขนมปังปั่นให้มันนะครับ นะครับ ก็เป็นผลงานที่ได้วันนี้นะครับ เข้าดีมากนะครับ
ครับนะครับ เอ่อสำหรับทริปวันนี้นะครับ ไปที่บ่อตกปลาวังพยศนะครับ บ้านโป่งนะครับตำบลบวกบวกค้างนะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีผลงานให้น้าได้รับชมอยู่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่น้าจะได้เข้ามารับชมคลิปใหม่ๆเวลาผมได้อัปโหลดลงไปแล้วนะครับ จะได้เข้ามารับชมคลิปใหม่ๆได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังพอมีผลงานให้น้าได้รับชมนะครับ สำหรับบ่อตกปลานะครับ วังพยศนะครับ วันนี้ก็ไปคนเดียวนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับน้าครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นแรงเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ